ขับรถอยู่ดีๆ โดนหินดีดกระจกร้าวไปทั้งบานเลย แบบนี้ถ้าทำประกันชั้นหนึ่งไว้คุ้มครองไหม กรณีแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใช้ประกันประเภทหนึ่งหรือที่ชั้นหนึ่งที่เราเรียกกันนะคะ หากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถนั้น แม้ว่าไม่ใช่รถชนกัน แต่หากเกิดไปชนรั้วต้นไม้ สัตว์ ก้อนหิน แล้วทำให้รถของเราได้รับความเสียหายนะคะ หากเรานะคะสามารถที่จะแจ้งลักษณะการเกิดเหตุได้อย่างชัดเจน วัน เวลา และสถานที่ ประกันชั้นหนึ่งนั้น ให้ความคุ้มครองโดยเราไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกใด ๆ เห็นไหมคะว่าประกันชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองที่ครอบคลุมมากที่สุด ที่สำคัญจะต้องมีตัวแทนหรือนายหน้ามืออาชีพที่คอยให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษาเราด้วยค่ะ ประกันสำคัญที่คนดูแลนะคะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ครูเอ๋วัชราวลีเอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล